พี้ มานั่งพี้ มาแต่ทางใดเดี๋ยวนี้
โอ้ย ข้าน้อยก็มาตั้งแต่ไปฉีดยา
เออ นั่งอยู่นี่แล้ว
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่
สบายดีพี่น้อง
เป็นจั่งใด สบายดีอยู่บ่
โดย
หืม
โดย
มาแต่ฉีดยา
ไปฉีดยา
ก็เลยพา
เข็มแรกน่ะบ่ได้มีอาการหยังติ
ห่วย เข็มแรก
เข็มแรกนี่
เมื่อย
เมื่อยนั่นแหละ
เออ ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะบ่
โดย แต่ว่าเข็มนี่จักยังว่า
ถ้าเข็มนั่นมีอาการ เข็มแรกมีอาการ เข็มที่สองบ่มี
โดย
โดย
เขาเจ้าว่าแนวนั้น
สาธุเนาะ
ดีแล้ว
เมื่อย
อันผู้เพิ่นอันมีประสบการณ์หั้นแหละ ผู้เพิ่นเคยสักแล้วนะ
โดย
หากเฮานะ ห่วย เข็มแรก <laughs> จนอยากตาย จนอยากตาย
นั่นแหละยังว่าปวดต้นปวดโตโลด โอ้ย ว่าคือเป็นแนวนี้นี่
บ่ได้ขึ้นมา พากันไปหาหน่อไม้
นั่นแหละ ไปทางใดเด้วะ
หาหน่อไม้สองมื้อ
สองตายายนี่ไปทางใดเนาะวะ คือบ่เห็นมา
เฮือนมีมื้อวานนี่แหละ ขนาดอยู่เฮือน
วานนี่อยู่ ว่าสิขึ้นมาตอนบ่าย ฝนผัดตก ว่าสิขึ้นมา
เพิ่นมาฉีดวัคซีนพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลยแวะมา
โดย ก็เลยแวะมาส่องกันว่าสิขึ้นโคก เพิ่นไปถามว่าฉีดยามื้อนี้ มื้ออื่นพุ้นแหละ คันบ่เป็นหยังก็มื้ออื่นพุ้นแหละสิขึ้น
ไปหาหยังเกาะ
ไปหา
หาไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ ขุดจิหล่อ ขุดปัดนี่แหละ
ก็แม่นหั้นแหละ อยู่เฮือนกันเนาะ
ก็เลยชวนเพิ่นว่า
บ่มีแนวสิเฮ็ด
ยายว่า
โดย
พากันเข้าป่าหน่อไม้นะ พ่อขาว่า ก็เลยว่าไปหาหน่อไม้มา พอได้เฮ็ดหน่อไม้ทง พอได้ขึ้นมาฝาก
เฮ็ดนำทงว่า อัน ได้อัน ก็ได้ 20 ถุง หน่อไม้ก็ไปสองมื้อ
เฮ็ดหน่อไม้ทงเอาบ่
โดย
เออ เฮ็ดหน่อไม้ทงไว้กินยามแลงพี่น้อง
โดย ก็สิขึ้นหาขุดจิหล่อมาให้กินอีก ว่าจักหน่อยเกี่ยวข้าวสิบ่ได้ไป
พอได้
ไปหามันมาให้
แบ่งน้อง เอื้อยแบ่งน้องกินว่ามีหยังก็ได้ว่า พอได้แกง
ถามเพิ่นเจ้านี่กินได้บ่มันน่ะ เออ เออ เพิ่นว่า
โลดลงซะบ่ เป็นหยังเกาะ
ว่าอัน
ได้ยินแว่วๆ
ฝนตกเบิดมื้อหั่นแหละ ไปหาหน่อไม้ มาเพราะว่าพาข้อยลงซะอยู่หัวครัวบ้านนาบ่อหั่น
หัวครัว
หน่อไม้
อ๋อ
หัวครัวมาแต่ทางพุ้นเด้ หัวครัวตัวน่ะ
ฝนก็ตกแฮง
ครัวอาจารย์บ่หรือครัวใด
ไปทางปัง
ทางนาหอยปัง
ทางลัดไปทางนาหอย
เออ ทางลัดพิพิธภัณฑ์น่ะบ่
โดย น้ำมันก็ท่วมมาคิงโลดพุ้นเนาะ มาเพราะว่าบ่จักหม่องมันลุก พาข้อยลงหั่น โอ้ย รถจังมาเหงียงมาทับ ข้อยจังมาทางลงนี่รถ เออ
รถทับ
โดยมานอนนั่น
โอ๊ย
ตอนมื้อแรกก็บ่ได้เจ็บเนาะ บัด ตื่นมามื้อใหม่เพราะว่าเอาแล้วพ่อมึงข่อยเป็นหยังคือปวดแต่นอนคืนกอากาศเย็นไปทานใจอย่างแน่นๆบ่ได้ย่างเลย
ชวน ชวนเพิ่นไป ชวนเพิ่นไปซักยา
<laughs> อย่าเลย
<laughs>
โอ้ขะน้อยผิดแล้วว่ายายว่าพาจะล้มว่าขะน้อยว่าของบ่ได้เนาะมันบ่เห็น
อืม
มีดผัดช่องดวงอยู่ในกระเป๋านี่ของ
ทางขะน้อยก็ได้
อืม
ไปปาดหน่อไม้บุญแต่ว่ามันบ่แทงเขายังว่า
โอ้ยจะแม่นสาด
คันสั่นแล้วพอแห้งโอ้ยว่า
จะมีดบ่แทงอีกเนาะ
บัดทาง
โอ้ยของมันลื่นเนาะ
หน้าเจ้านี่ก็หนัก
ลงทางนี้รถก็แงงมาทับลงเลย
หนักกระสอบอันหน่อไม้ในทางหน้าก็ได้
อืม
<laughs> หน่อไม้ก็เต็ม
ฝนก็สะสะสะอยู่โอ้ย
โอ้ยว่า
ไปหาอยู่นาซะบ่จั่งว่า
ยาน
โดยไป
มา
ไปเมื่อหน้าละหามาเลย
มื้อหน้าขะน้อยพู้นแหละ ไปจอบเบิ่งนาก็เลยหาหน่อไม้มาเลยได้หน่อไม้
อืม นาเพิ่นอยู่ไกลเดะพี่น้อง
โดย
โดยอยู่หน้าบ่อนะจานพอ
ทางอาจารย์พู้นแหละคนอาจารย์พู้นแหละพี่น้อง
จังว่าโอ้ย
ขวมห้วยไปฟากนั่นบ่
โดย
โดยขวมแล้วก็ขี่รถขึ้นไปพอ
อืม
ข้ามห้องไปอีก
ไปทางนาดู
สิยากบัดอันยามมันเกี่ยวข้าวอีกแล้วเนาะเพิ่นสิไปขนข้าวมาน่ะจักสิเฮ็ดแนวใด
อืม โดย
มันสุกแล้วบ่ข้าวน่ะ
ยัง
ยังกำลังอันน่ะกบเนาะยาย
นะกะ
โอ๊ยได้มาเกี่ยวเราก่อนซั้นคะแนนนี้
โดยโดยโดย
โดย
<laughs>
คอยแห้งอยากหายสุกก่อนทางนี้นะ
สุกหั้นแหละเอื้อยสุกแล้วได
สุกแล้ว
อ้าวสุกแล้วนี่แล้วตัวนี้ลงไป
โดยนั่นแหละคัน
เออคันมือได้เสียน่ะแล้วบอก
คันมันแดดๆแบบนี้น่ะประมาณ4-5มื้อก็ได้
ก็
โทรบอก
เกี่ยว
บอกแหน่เด้อ
เด้อ
<laughs> บอกแม่นเด้อว่าซั้น
<laughs> มาซอยมาบอก
โทรบอกได้ <laughs> ฮอดแต่สิขึ้นโคก
น้อยมาซอยแล้ว
พู้นแหละให้มัน
คอยแห้งอยากให้ทางนี้สุกก่อนแล้วก่อนเขาว่าจะให้ทางนั้นสุก
แดดๆให้มันอันนี้ก่อน สุกแล้วมื้อนั้นเราก็บ่ได้ลงไปนาหลายมื้อแล้วเราลงไปย่างเบิ่งเอาแล้วสุกเบิดแล้ววะ
โดย โดย
แต่ว่าแนมบ่เห็นของใบมันผัดเขียวเนาะ
โดย
โดย
ของฝนตกอยู่ตลอดแล้วมันเลยบ่แห้งเด้
โดยถ้ามันแดดมันก็เห็นเลียเห็นดอกมันแดด
อืมคันมันแดดมันก็ยอมเห็น
โอ้ยมันเปียกมันดูเปียกเกินไป
นี่นาเขาเจ้านี่แฮ่งก็สุกคักแหละอันนี้นะ
โดย
หากแนมลงไปบ่เห็นเพราะว่ามันบังเด้ทางเทิง
โดยมันบังทุนอยู่เนาะ
อืม
เป็นได้ง่ายนะวะอยากถามว่าเพิ่นพักกินคูนได้เนาะวะ
มื้อนั้นเห็นผักแก่นคูนเองตุ้มต่ำตุ้มต่ำ
<laughs>
ก็บ่แม่นมื้อนั้นมื้อวานนี้เช้าวานนี้เพิ่นพากเองเขาบ่มีไผพากให้เพิ่น
โดยขา
โดย
ไผสิพากเป็น
น้อยก็มีแต่ไปกับไป
ก็
เดี๋ยวจะสิไปถามเพิ่นอยู่สิพักให้เพิ่นอยู่นี่เพิ่นสิพัก
อืม <chuckles> บ่ได้มีไผพากเป็นได้
โดย
แต่ว่ายายว่าขึ้นโคกก่อนอีกว่าคันว่ามันนั่นก็ไปขึ้นโคกเลยไปหาเบิ่งพวกกิโลแหน่ขุดมันนำแหน่
เนาะพี่น้อง
บายมันแดดนี่มันก็
เพราะว่า
อืม
เห็นดอกหวยมันพอได้ขุดอยู่
มันอีเพิ่มทางใดมีเนาะอย่าบอกนะว่ามีแต่ในดอนในนี้นะ
มันอีเพิ่ม เออขาน้อยขุดบ่เป็นเด้อมันอีเพิ่มน่ะยอม
อ้าวตัดผมแล้วนะ
โดย
โดย
ไปแล้วก็ตัดเลย
โอ้ย ถ้าได้แล้วนะสบายดีพี่น้อง
อันนี้อันสองหัวก็พอกับ 10,000
นั่ง มายายมา
ป้าทะเลาะกันตั้งหลายแล้วเนาะพ่อก็ได้
โล 5,000 อืม
<laughs>
<laughs> มีแต่ข่อยตัดให้ตลอด
ก็บอกช่างว่าบ่ต้องตัดงามดอกว่า
ออกไปแล้วตัดเด้อ
คาลำ
เอามันสั้นแล้วพอว่ะ
ฮะ
ตัดผมให้ผัวน่ะคาลำ
เอาเพิ่นให้ข่อยตัดเขาก็บ่จักเขาก็ตัด
ห้ามตัดบัดนี้นะคลำ
คาลำหากินบ่ขึ้น
โดย
นั่นทางนี้ติเพิ่นเว้า
เออยอมเลยยอมยอม
มีแต่อันยาวมาแล้วเอา
<laughs>
อ้า
ยอม
ให้แน่เฒ่าเอาให้แน่
คือหล่อเลย
ยอม
เฒ่า
บ่ฮั่งบ่มีหากินบ่ขึ้นเอา
โดย
โอ้ยแม่นความเจ้าคันว่านั่นน่ะซัมพ่อเนาะ
อันนี้เราก็เว้าตามเขาเจ้าเว้าเอื้อย
โดยแม่น
ขน้อยบ่จัก
หากเราว่ามันคืออยู่ใดเราว่า
แล้วนะ คือนั่นแหล้ว
ขน้อยบ่จักอหลีข
คือ
เออข้อย
น้อย
ที่เขาเจ้าเว้าไว้น่ะมันก็แม่นเบิดนั่นแหละ
ก็บอก ว่าแต่ยาวแล้วเอาให้แน่เท้าเพราะว่าตัด
ว่าไปเลี้ยงงัวน่ะมันผัดขน้อยก็บ่ได้
อืม
สองเทื่อ
มีเวลาไปตัดเนาะเพราะเฮ็ดงานมันก็สายเพื่อนนั่นก็เมื่อยมากผัดอยากพักผ่อนแหน่
ให้ผู้อื่นตัดให้ก็ได้
โดย
มันเหลือยาว
คันบ่อยากอันนี้นะ
จักไปเฮ็ดอีหยังอันบ่รู้
เออ
ไปนำแม่
เอื้อยทางอันอังกฤษน่ะเพิ่นว่าบอกน้องอ้ายแหน่เด้อว่าซั้น
โดย
บ่ลืมดอกเพิ่นว่ารถจักรยานนั้น
ขอบคุณเด้อ
ว่า
ขอบคุณนะลูก
ขอบคุณลูกล่ะ
ขอบคุณล่วงหน้าครับ
ขอบคุณล่วงหน้าหลายๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณล่วงหน้าหลายเด้อ
เด้อ
ก้มหัวงามๆก้ม
อืม
ก้มก้มลูก
หัว เออ
เออ
อืม
ป้าดโทรเฮาละขาดทรงผมตัวไหนเฮ้ยไอ้หนาดบ่หาดไอ้หนาดบ่
อืม
ผู้หานตัวผู้
ไอ้ภูไอ้ภูมิ
อ้ภูมิ
เออตัวชุดผู้
คันไอ้หนาดห้วยลายคือคักแล้วแถวนี้
อืมจับลายเลยบ่
อืม
มื้อนั้นก็เอาเพิ่นไปนำมื้อนั้นก็ไปอั่น
บอก
ไปโคกไปนำกัน
หาขุดมันก็ได้ ขุดเพิ่นก็ขุดมันก็ได้
มันอีเผิ้นมันสิ มันเป็นติ่งไปเอื้อยเรา
เป็นติ่งเออข้อยขุดบ่เป็นมันอีเพิ่น
อือ หากเราปวดเวลาหนามมันปักนะ
อืมเห็นแต่แม่ขุดตะกี้น่ะ
มันที่มันเป็นน้ำๆน่ะบ่พี่น้อง
เป็นน้ำได้
มันเป็นน้ำเครือมัน
ไป
มันมันเป็นน้ำ
เป็นน้ำบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่าเครือ
หากมันอยู่ไสมีมันอี
อัน
จักแล้วเขาก็
เพิ่น
นี่ดอนตัวนี้ มีแต่ดอนเดียวหั้นแหละแถวเขตนี้นะ
อ๋อมันที่เขาหนึ่งอีเมลหนึ่งเมื่อวานน่ะบ่จัก
บ่
เออ นั่นแล้ว
เขาหายอีเมลมา
อืม
หวานหวาน
3-4 หัว
เออหากข้อยน่ะบ่
เสื่อมมันเฮ็ดเสื่อมกินน่ะมัน
ไข่มันให้ แซ่บได๋
อันมันที่ว่ามันเป็นเครือมันเป็นเกี่ยวๆกับเกี่ยวเด้คือมัน
อันนี้แรงหัวมันสิประมาณนี้นะหัวมัน
บ่อัน อืม
หัวมันสิซ้ำนี่แหละขาน้อง
ถือหัวใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่ถือหัวใหญ่ก็ใหญ่
สามหัวแล้วก็เกือบมันเกือบหัวพู้นแหล้วคันมันใหญ่นะ
เออพู้นแหล้ว
ถึงหัวใหญ่ก็ใหญ่
เป็นหวัดขะน้อยก็ได้กับเบิดทุกคนน่ะเขาตื่นตากากันอยู่โอ้ยอย่าว่าหาตอนนั้นมากันทุกคน
พายุเข้ามันเลยเป็นหวัด
ข้อยนั้นขุดอันข้อยขุดเป็นแต่มัน
นี่ลูกมันเปียกเกลือนะลูก
มันอันนี้เฮา มันอีเพิ่นข้อยน่ะบ่เคยขุด
มันอยู่บ่เลิกมันอีเผิ้นมันยาวไปตามรากมัน
เออมันเป็นติ่งเห็นอยู่แม่พาไปขุดตะกี้นั่นเราขุดไปตามติ่งมัน
ตั้งขึ้นเข้าไป
<laughs>
แล้วมันสิไปเป็นหัวอยู่
เอาเท่ามาลาบบ่
เออ
ฮะ
ไปเป็นหัว
เฮาลูกเอาบ่
แต่แท้น่ะมันเป็นไปอัน
มีแล้วจะเอามาให้เอามือลาบตอนนี้แล้วบ่
เออเอาเมือลาบโลดแหล้ว
เอาเอา
เอาขึ้นมานะ
เอากบบ่เลยนะใส่กบ
บ่ใส่อันหยังก็ได้ดอกน้ำไปแดกข้อยเมื่อใส่น้ำไปแดกเอา
บ่ได้กินกบอยู่แล้วบ่
กินหากช่วงนี้ข้อยบ่ได้กบช่วงนี้
เออสิเอาให้ดอก
เออ บ่ได้ก็เอาไปใส่ให้ มันมีกบอยู่ แบ่งกันไปแบ่งกันมานั่นแหละ
คันว่าสิออกไปเบิ่งบักถั่วมาให้ได้อยู่บักถั่ว
หึ
บักถั่วมีอยู่
หมากถั่วเรามีอยู่ในตู้เย็น
เออ
เดี๋ยวมีเราจะออกไปเบิ่งอยู่บ้านน้อย
อืม
บักถั่วมาใส่ลาบเทาเพิ่นเลยนะ
มื้ออื่นคันไปฉีดยาบ่เมื่อยข้อยสิขึ้นโคกมื้ออื่น
พักผ่อน
พักผ่อนเขาเจ้ายังบ่ทันให้ไปไส
บ่
พักผ่อนมื้อสองมื้อพู้น สองสามมื้อพู้น
โอ้มันก็เสียเวลาแล้ว
มื้อฮื้อน่ะมื้อวันศีลนะมื้อฮื้อน่ะอย่ามาเว้าหยังกันเด้อ
อ้าว
เออพอดีบ่วันศีลบ่
<laughs>
เออวันศีลบ่
ข้อยสิแบก
พอดีแล้วพักผ่อนเนาะมีวันศีลจากไปเนาะ
อื
เออๆเอานั่นน่ะก็เอาจ้ะ
นั่นแหละพอดี
โดย
ว่าสิแบกของเล็งมาหาน้องอีห่วย
จักมื้อก็สิพาหนุ่มๆไปขุดมันอีเผิง
ไปทางใด
อู้หกเด้อ
ว่างๆก่อน ในดอนนี่นะเอื้อยบ่ได้ไกลดอกนี่
ดอนหน้าลุงตานี่ดอนไต
ดอนนาลุงตาล
บ่
ไปติสไปนำกันก็ไป
โปะ
ก็คือ
ไปลองเบิ่งนี่แหล้วบ่เคย
บ่
หือ
หาก
ก็
ออก
สิลองเบิ่ง
ขุดบ่เป็น
พักผ่อนก่อนสักยาใหม่ๆหนึ่ง
พักผ่อนพักผ่อน
อ๋อ
หามโยกของนัก
หลังพักผ่อนจังไปจ้ะ
เราน่ะคากได้เวลาขุดน่ะแบบว่ามันไปตามรากมันน่ะหัวมันน่ะ
นั่นแหละยังว่าข้อยก็อยากขุดอยู่ยังว่าหามาข้อยหากบ่
โอ้
มันเป็นหัว
เคย
ต้องไม่ใหญ่เงิงเลยกันนัก
คือกอยนี่บ่พี่น้องหรือจั่งใด
บ่
อย่าบัว
มันอยู่ขี้ดินพู้นอ้ายขุดตามรากมันไปรากมันก็น้อยน้อย
โดย
นี่มันแต่กี้เห็น
หนึ่งโอ๊ยน้อยอีหลี
เบิ่งสิไปเอาเท้าให้เด้อ
แม่ขุดแต่กี้น่ะมาแล้วๆมันสิไปเออ
เราก็ขุดไปตามรากมันคะแนนอย่าไปหลงได
ไปลงแล้วบ่เห็นเนาะ
โอ้ย
ของขุดลงขุดลงขี้ดินแล้วจักรากยังรากหญ้าเนาะเต็มอยู่
แต่ก็ได้ขนาด ขุดมันเทียนก็ได้ขุดมันเทียนได้ มีแต่หักกับหักเอ้าว่ะมันเป็นอะไรมัน
เออมันเทียนมันง่ายของขุดลงไปแล้วเห็นโลด
โอ้ขุดลงไปนั่นจะแม่นชาติข้อยบ่ได้พาอันเพิ่นเข้าไปมื้อนั้นบ่ได้พาน้องเขาไปทางในผมมีแต่เครือใหญ่ๆก้นหมวดแท้ๆ
อืม
เขาก้นแป๊บเดียวได้น่ะมื้อนั้นน่ะ
อืม
เลยว่ากับยายว่าเฮ้ยว่าหาแนวกินขึ้นมาฝากซุเพิ่นอยู่บ้านเทิงนำแน่ว่า
<chuckles>
คันน้อยว่านี่แหละก็เลยว่าเอออยากได้แนวกินคันน้อย
อยากได้แนวกินจังอยากมาอ้าย
คันเมื่อยก็
ก็เลยมา
คันเมื่อยก็ บ่ต้องก็ได้พักผ่อน พอมีเหือมีแรง
โอ้ฉีดยามันเสียเวลาทางไปทางมาไปให้พักผ่อน
นี่ก็แม่นหั้นแหละ
เห็นแต่ พี่น้องเพิ่นโทรไปว่าไปไสคันน้อยว่าไปมื้อนาคันน้อยว่าไปหาหน่อไม้อยู่มื้อนากับยายว่า
อืม
หากลับมาว่า
อืม
สองมื้อ
เราสิไปเมืองตอนนี้นะเราสิเข้า
ไป
โดย
เมืองสิเข้าปากช่อง
โดย
โดย ไปเนาะมีเวียกไปก็ไปเนาะเอ้ย
อืม ไป
นั่นแหละขอบพระคุณหลายๆ
เออ
อยู่ดีมี
เด้อ
ขอบคุณ
แรง
พี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรง
หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเอออยู่ดีมีแรงบ่
เออไปก่อนได้บัดนี้
สาธุอยู่ดีมีแรงสาธุ
ทุกคนน้องไปก็ให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณแม่ลูกขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณเพิ่นแล้ว
ฮะ
สาธุ
ขอบคุณเพิ่นแล้ว
ขอบคุณนี่ลูกขอบคุณป้าลุงเร็วๆขอบคุณนี่ขอบคุณ
ขอบคุณเพิ่นแล้ว ขอบคุณป้าลุงแล้ว ขอบคุณเลยขอบคุณเพิ่น
ขอบคุณป้าลุง
จ้าลุง
ขอบคุณป้าลุง
เออ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
อยู่ดีมีแรงสา ธุ
ไปแล้วเออๆไปน้องไป
โชคดี
โดย